สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้พวกเฮามาที่พระธาตุพนมครับ มาหยัง มาหยังอีกฟิล์ม
เรามาไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคล
บ่ ว่าแม่นอันมาปลดอัน ปลดทรัพย์
ปลดทรัพย์ ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮ้อนครับมื้อนี้ แต่ที่จริงมันก็ฮ้อนซุมื้อแหละครับ ฮ้อนซุมื้อ บ่มีว่ามื้อใดสิบ่ฮ้อน เพิ่นห้ามถ่ายคลิปถ่ายรูปบ่
เพิ่นบ่เห็นนะ บ่
นี่เนาะ เอา เฮาเข้าไปได้แม่นบ่ อยู่ได้บ่
พี่น้องจาก
บ่ได้เกี่ยวกับเฮาเนาะ เอาเข้าทางใด เข้าทางนี้บ่
เป็นเวลา 100
พี่น้องขออนุญาตด้วยครับเด้อ เปลี่ยนกล้อง
จากขอนแก่นร่วมกฐินพระราชทานปัจจัย
เอ้า ก็มามื้อมันแดด มัน
300 บาทถ้วน สาธุ บารมีพระธาตุพนมปกปักรักษา เทวดา
ถือกล้องให้หน่อย
มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นึกคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ตอนนี้เราอยู่ที่
พี่น้องจากขอนแก่น สา
ยังไงเลย ทำนี่ละ ทำนี่ละ
แค่นี้
ทำนี่ละ ชมบรรยากาศครับ แต่ที่เนี่ยเขาเข้าฮ่มแล้วครับ ป๊าด คันสิมาแดดปานนี้ เอาเป็นว่าเอามุมนี้ก็แล้วกันเนาะ มุมนี้ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ คือว่า ป๊าดโถ โอ้ ไม่ครับ โอ้ เราบ่ได้ถ่ายซ้ำเรา เสียดายเด้ป่ะ ถ้ามุมที่แบบว่าเป็นตามาที่สุดก็คือมุมนี้แหละ มันฮ่ม มีอย่างเนี้ยครับ ป๊าดโถ <coughs> เปลี่ยนไปหลาย เปลี่ยนไปหลาย พิมพ์เคยมาบ่
เคยมาครับเคยมาทัศนศึกษาครับ
เคยมา ทัศนศึกษา
แม่น
เอ้ย
ตั้งแต่อยู่ประถม
ประถม
มากับครูกับหมู่
มากับครูกับหมู่
แม่น
ตื่นเต้นบ่ตอนนั้น ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นอยู่ว่าแม่ให้เงินมาสิใช้เงินเบิดก่อน ตื่นเต้นอยู่
โอ้ ย้านเงินเบิดก่อน
ย้านเงินเบิดก่อน
โอ้ ตอนนี้เด้ ตื่นเต้นบ่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ตื่นเต้น
บ่ ตื่นเต้นยัง ตื่นเต้นยัง พาเฮาย่างไปชม ตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุพนมเนาะ จังหวัด
นคร
นครพนมเนาะครับผม อันนี้ความยิ่งใหญ่อลังการของพระธาตุพนมเนาะ แล้วก็ชาวพุทธเฮาส่วนมากก็สิฮู้จักกันดีเนาะ สำหรับพระธาตุพนม ที่เบิ่ง ป๊าด เบิ่งแหน่คน ทองบ่พี่มา มันทองบ่อยู่ยอดพระธาตุพนม อันนี้เราจะมาซูมยอดพระธาตุพนมกันนะครับทุกคนครับ ฟิล์ม
ทองแท้
ใช่แล้ว ปึ๊บ อันดับแรกนะครับ เรา โอ้ เข้าไปเรื่อยๆ ได้ส่ำนี้ครับ ยุบยับยุบยับบ่พี่มา เฮามาเบิ่งรายละเอียด เบิ่งรายละเอียด ในส่วนต่างๆ เนาะ
คุณพ่อปัจจัย ศรีทวีศักดิ์ พร้อมครอบครัวร่วม
ป๊าด บ่เคยเบิ่งใกล้ปานนี้จักเทื่อเลยพี่ นี่คือใกล้คักแล้ว พอเฮาซูมเอา พุ้นน่ะ นี่ครับ คือภาพมุมไกลนะครับ อ๋อ พี่มันกดถ่ายหม่องใด เวอร์ชันใหม่มันคือบ่เห็นมีหม่องกดถ่ายหน้าจอ
นี่กดสต็อปดิ
สต็อปซื่อๆ แล้วกดถ่ายบ่จั่งใดบัด
กดถ่ายจั่งใดอะ
มุมนี้สิได้เห็นยอด เห็นยอดครับพี่น้องเฮา เนี่ย มึงเทียบกันกับโตคนเนาะ ออกไปซ้ายปะ ไปย่างไปเบิ่งทางพุ้น ถือว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยเนาะ คนอีสาน แล้วก็พี่น้องฝั่งลาวที่รู้จักดีสำหรับ
ติดฝั่งลาวเลยมั้ย
แม่นครับ ที่เฮาขี่รถไปเมื่อกี้นี่ เนี่ย ตะกี้ทัวร์สิมาจอดฝั่งทางพี้ แล้วก็ย่างเข้าตลาด แล้วก็มาจอดนี่ แต่ก่อนนี่ ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ <coughs> สิ่งที่หลายคือหยัง ฟิล์มฮู้บ่น่าเห็นหยัง ตากล้อง
<laughs>
หลายแฮง
เข้ามาจะได้ยินเลยล่ะ แม่น อันดับแรกเลย
ยังไงนะก็ต้องแบบ
ก่อนฟังธรรมนี่ต้อง
แม่น ถ่ายรูปบ่ครับก่อน อันดับแรก ถ่ายรูปบ่ครับก่อนเลย อันดับแรก หลายบ่หน่อยพี่น้องเบิ่ง
แต่ว่า
กล้องสาบลาบเลยครับ ป๊าด ว่าง ทางนี้มีแต่กล้องนะครับ ฟังทางพี้ นั่งอยู่ในฮ่มหมดนะครับ เชื่อบ่ อย่างน้อยๆ เฮามานี่ เฮาต้องถืกแอบถ่ายแล้ว บ่ต่ำกว่า 10 20 รูป อีหลี เฮาสิฮู้ได้ไงว่าเฮาถืกแอบถ่ายหรือบ่ถืกแอบถ่าย
เพิ่นบอกว่ามาวัดอย่าเว้าพื้นคน
บ่ได้เว้าพื้น อันนี้เฮาเว้าสู่กันฟัง
อันนี้คือการวิจารณ์
สังเกตเบิ่งว่าเนี่ยแม่นเบิดเด้นี่ครับนี่ สาบลาบ ที่คันเฮาย่างออกไป เฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าติ เขาเจ้าสิหุ่มบึ้มเลย เอารับรูปไหมครับ
<laughs>
จักว่าเอาไปปิ้นมาแต่ทั้งรูป
เห็นงามเลยบัดนี้ เฮาเห็น
งามพร้อม อยากได้เด้บัด ครับ เขาก็อยากได้บัด
มีแบบเผลอ มีแบบเผลอ ยัง
แม่น รอ มีแต่มุมแบบช็อตเท่ๆ เด้ ช็อตแบบป๊าด คือแดงๆ สินะ
ก็เลยซื้อเลย
บ่
บ่ซื้อ
บ่ครับ บ่ซื้อเอา ให้เขาเจ้าเก็บไว้เป็นที่ระลึกเด้
เขาเจ้าก็สิเก็บไว้
บ่ฮู้คือกัน ที่ระลึก ที่ระลึก
อันนี้คือเฮาออกมา เฮายังอยู่ในเขตบริเวณวัด
แม่นแม่นแม่น อยู่ในเขตอยู่ แต่ว่าเฮาออกมาเพราะหยังพี่รู้จักบ่ มันมีเหตุผลเด้
ว่า
มันฮ้อน ลมบ่ผ่านนี่มันเป็นกำแพงเนี่ยเอานี่ทางเขา ลมมันบ่ผ่านครับมันร้อนแฮง เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อเราออกมาแล้วเราก็กลับเข้าไปครับไป
โอเค
มันบ่มีหยังอยู่แต่ก่อนมันสิเป็นแบบหม้องขายของซุมื้อนี้สิกลายเป็น หม้องบูชาวัตถุมงคลเนาะ ไป <coughs> นั่นล่ะพี่น้องครับ พี่ ผู้ใดอยากได้วัตถุมงคล อหย่างต่างๆเนาะหน่วยบูชา รูปเหรียญวัตถุมงคลนะครับวัดพระธาตุพนม
หน้า
ผู้ใดอยากได้
มองเข้ามาว่าหันมันก็ดีเลย
ตัวใด
ห่มดีบรรยากาศเออบรรยากาศก็ดี
เมื่อกี้นี่บ่ ตรงนั้นบ่ตรงนั้นบ่
เออมองอ้างกันล่ะน่าสู้เลยนี่แหละ
โอ้เพิ่นเห็นเอ้ยเพิ่นเห็นผู้สาวเพิ่นแต่ว่าบัดสู้ไปเบิ่งเพิ่นน่ะว่า ไป
เพราะมันเห็นมันห่มดีนะ
ย่างไป บ่เอาไปไปไปหั่นครับไป
มันห่มดีห่มมันน่ารัก
โอ้ผมน่ารักผมน่ารักครับน่า เอาพี่น้องครับผู้ใดนี่ อันนี้เขาเอิ้นต้นหยังพิมพ์
อันนี้บ่ จังหวัด
พิมพ์ตรงบอกว่าต้นไม้โอ้ย นะครับมังกรครับเยอะมาก สุดยอดเลยคนก็หลายแฮงคุณหม่องบูชา ธูปเทียนดอกไม้เนาะผู้ใดที่จะเข้าไปสักการะไปไหว้ องค์พระธาตุพนมนะครับ ก็ ไปบูชาธูปเทียนดอกไม้เนาะจุดนี้มีหลายจุดนะครับพี่น้องครับ วัตถุมงคลเนาะครับเนาะมีเฮือนนะ มีหลายจุดวันนี้คนหลายแฮงแต่สิ่งสำคัญ <coughs> คือหยังฟิล์มหูบ่
ว่า
มันฮ้อน มันฮ้อนแฮง
แต่ว่าสังเกตเบิ่ง <coughs> หม้องวัตถุมงคลนี่จะมีรอบเลยนะ มีอ้อมเลย
แม่นครับมีฝั่งทางพุ่นก็มีเด้อครับพี่น้องครับเป็นคล้ายๆกัน ฝั่งทางพุ่นอ้อมฝั่งทางพุ่นก็มีแต่ว่าเป็นหยังเฮาคือบ่ไปคือมันฮ้อนเอาตรงเลยมันคือมันฮ้อนนั่นล่ะ
ทางนี้มันห่มนะ
แม่น เป็นฮ้อนฮ้อนก็สิเป็นหยังคนอื่นเขาเจ้าคือไปจังซั่นจั่งซี้แต่ว่าเฮาอดบ่ได้บอกง่ายซะเฮาฮ้อนเออ นั่นล่ะ
เอา
ง่ายๆเลย
ทนต่ำ
เดี๋ยวหน้าเฮาสิบ่เข้าแป้งอะนะถ้ามื้อแลงทาไปแบบเป็นแตกเป็นเขือบเป็นเขือบออกโอ้ยพี่น้อง ตายแล้ว <coughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็ฮอดดี้ทวีศักดิ์กับน้องฟิล์มมื้อนี้พาพี่น้องมาย่างเลาะ
ครับผม
พามาชมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งเมือง
นคร
นครพนมมื้อเกือบสกลนคร นครพนมครับนั่นก็คือองค์พระธาตุพนมนั่นแหละครับพี่น้องครับติดอยู่กับริมฝั่งโขง
ฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่
ที่เห็นมาตอนนี้นะครับเนาะสังเกตได้ว่ากะ 50-50สำหรับคนไทยกับคนลาว
แม่น
จักมันผู้ใดหลายกว่าไผ
เพราะว่ามันเป็นเทศกาลพร้อม
แม่นมื้อนี้เทศกาลพร้อม เอ้า
ไปเรือไฟ
ฝากการฝากงานพี่น้องครับสำหรับมื้อแลงผู้ใดอยากมาเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่าลืมพ้อกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยพระธาตุพนม
แม่น
นะครับใกล้ๆกันและห่างประมาณโลกว่าๆนะครับ ห่างจาก องค์พระธาตุพนมประมาณนี้ บัตรราคาหน้างานก็จะประมาณ120 บาทถ้าซ้ำมื้อคืน
กลุ่มปิดนำ
ผู้ใดอยากเบิ่งกลุ่มปิด กะ
ก็ซื้อบัตรครับ
ซื้อบัตรครับทางเพจ
ซื้อบัตร ออนไลน์ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
แมนครับผมทักเข้าไปครับพี่น้องครับไปเข้ากะ ไปหาไหว้พระธาตุพนมตัว ไปหาไหว้องค์ธาตุ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ